สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพบกับตั้มอีกแล้วนะครับตั้มคนรักผึ้งโพรงป่านะครับเรามาตรวจดูรังผึ้งรังนี้นะครับว่า จากที่ตั้มจาก EP ที่3ที่ตั้มแชร์วิธีการ ทาไข่ผึ้งแล้วก็ติดตั้งรังผึ้งไปนะครับมาดูว่ารังนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็คือวันนั้นที่ตั้มทำก็คือวันที่20นะครับ20 เดือน2ผึ้งเข้าวันที่26 เดือน2นะครับระยะเวลา6วันนะครับผึ้งเข้ามาอยู่ทีนี้ตั้มจะแอบดูว่าผึ้งเขาอยู่แบบไหนนะครับตอนนี้มีผึ้งเข้าออกนะครับเพื่อนๆดูได้ นี่ครับเห็นผึ้งไหมครับ เห็นผึ้งบินเข้าออกไหมครับ ผึ้งเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปแอบดูว่ารังเขาแค่ไหนแล้วนะฮะ จากวันนั้นถึงวันนี้ วันนี้วันที่ 7 มีนาคมนะครับ ค่อยๆแอบดูครับ นี่ครับ เริ่มสร้างใหญ่แล้วครับ เร็วมากเลยครับ สร้างได้เร็วมากเลย นี่ครับ ปิดครับเราจะไม่รบกวนเขา รวงเขาใหญ่มากเลย ครับ สุดยอดครับ ตอนนี้มีอยู่แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 7 ชั้นนะครับ7ชั้นในระยะเวลาแค่ไม่ถึงเดือน ที่เขาสร้างนะครับเร็วมาก การเลี้ยงผึ้งง่ายๆในสวนยางใครๆก็เลี้ยงได้นะครับ เหมือนที่ตั้มทำทุกครั้งวิธีการในการตั้งรังผึ้งตั้งรังผึ้งเพื่อล่อผึ้งป่าเข้ามา ทำรังนะครับ อีก EP หนึ่งนะครับ ที่มาแชร์เพื่อนๆได้เห็นนะครับ วิธีการตั้งรังล่อ ให้ผึ้งเข้า นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด Subscribe แล้วอย่าให้พลาดคลิปแล้ว ถ้าไม่ต้องการถ้าไม่อยากให้พลาดให้เพื่อนๆพลาดคลิปใหม่ๆตั้มพูดพันกันแล้ว ถ้าไม่อยากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากตั้มคนรักผึ้งโพรงป่าก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับโอเคครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ